สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่อง Noy Ma Share ค่ะ มื้อนี้ก็ ปิดร้านก็อยาก ปิดร้านกลับมาเมื่อยๆก็อยากกินอาหารแซ่บๆนะจ๊ะ แต่ว่าบ่มีบักหุ่งจ้ะ ก็เลยไปเปิดตู้เย็นก็เลยไปพ้อหน่วยอันเนี้ยจ้ะ อ่า ลูกฟักแม้ว เห็นเขาบอกกันว่า มาตำกินได้จ้ะใส่แทนบักหุ่งได้แต่ถ้าบ่บ่มีบักหุ่งก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิมาลอง ตำกินเป็นครั้งแรกจ้ะ ก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยไว้แล้วจ้ะ โอเคจ้ะ ใส่พริกลงไปเลยเด้อจ้ะ ตำพริกเสร็จแล้วก็ ใส่อันนี้เด้อจ้ะใส่มะเขือเทศจ้ะ ใส่มะเขือเทศหลายๆสิได้ มีน้ำ หลายๆจ้ะ ตำกินบ้านๆเราเนาะ พอได้หายอยาก ใส่บักนาวจ้ะ นาวหน่อยหนึ่ง น้ำปลาแดกไปจ้า อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บจ้ะ ใส่น้ำปลาน้อยๆ หอมแล้วจ้ะ หอมน้ำตาล ใส่บักนาวจังนะ ใส่ลงไปจ้า ลูกฟักแม้ว ครั้งแรกเลยจ้ะกับการกิน กับการเอาลูกฟักแม้วมาตำ ปกติจะมาผัดใส่ไข่ ใส่หมูสับจ้ะ กินสดๆก็แซ่บจ้ะ มันกรอบ เอาซิมเบิ่ง คือจั่งแดงดีแท้ หอมเด้อพี่น้อง แปลกเองนะ แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เทใส่ ถาดเลยจ้ะ ว้าว ก็น่ากินอยู่เด้จ้า นี่ก็ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ ครั้งแรกเลยจ้ะ ก็ได้อยู่ด้วยจ้ะ เพราะว่า ไอ้หยังลูกฟักแม้วมากก็สิแบบกรอบๆจ้ะ อร่อยเลยจ้า ไผมีก็ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า มันกรอบอีกเนาะ กินกับไข่ต้มก็เข้ากันดีด้วยจ้ะ เฮ็ดงานเมื่อยๆกลับมากะ ไม่ได้กิน จังซี่กะมีแห้งเลยจ้ะสดชื่น จังซี่เลยจ้ะคนอีสานบ้านเฮาเนาะ ได้กิน อีหยังแนวแซ่บๆก็มีแห้งแล้วจ้ะ มีแห้งเฮ็ดงานต่อมื้ออื่น มาเด้อจ้ามากินนำกันกินผู้เดียวก็เหงาเนาะ บ่มีผู้แย่ง กินอาหารแบบนี้อาหารไทยๆลาวๆนี่ก็ พอได้เซาขึ้นฮอดบ้านเนาะจ้ะ กลับบ้านบ่ได้ อร่อยแซ่บๆเลยจ้ะ พริกแดงดีขนาดเลยจ้ะ เผ็ดอยู่ด้วยจ้ะ ผักกรอบอีกจะได้นี่จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กินอิ่มกินเมื่อละจ้ะแซ่บหลายจ้า วันนี้ก็พามากินอันนี้เนาะ มาตำลูกฟักแม้วเป็นครั้งแรก แทนบักฮุงก็แซ่บอยู่ได้จ้าผู้ใดมีก็ลองเอามาตำเบิ่งเด้อจ้าแซ่บคือกัน ถ้าบ่ตำก็เอาไปผัดอ่าผัดใส่ไข่ใส่ใส่หมูสับก็ได้จ้าลองเบิ่งเด้อจ้า คลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อจ้า ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย